มาครับ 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 แกงเห็ดลม สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวตำเครื่องแกงกันก่อนครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็จะมี พริกแห้ง หอมแดง หอมเตียม ปลาห้า ผงปรุงรส ชูรสครับ ใส่ครก ตำให้แหลวเลยเนาะ หม้อขางผมใส่น้ำมาได้ ต้มจนเดือดแล้วครับ เครื่องที่เราตำไว้เอาใส่ลงไปก่อนครับ ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่ละครับ แต่ลงไป เห็ดลมเอามาล้างก่อนนะครับ บวบครับ ใบชะพลูเนาะ ผักแคนะครับเนาะ อันนี้เป็นดอกนางลาวครับ ผักละครับผม เห็ดลมผมก็จะเอามาฉีกนะฮะ รอไว้ก่อนเนาะ เห็ดลมนี่ใจเป็นเห็ดลมนุ่มนะครับเนาะ ถ้าเห็ดลมแก่จะบ่ล้ำนะครับ สูตรยังมากินแลงเด็ดอยู่ตรงนี้ครับผม เขาจะใส่เม็ดบักถั่วเนาะ บ้านผมฮ้องว่าบักถั่วสีเสื้อนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราแกะเลยครับ แกะเอาแต่เม็ดมันเนาะ อันที่มันนุ่มๆเขาก็หักใส่เลยครับ เรียบร้อยครับผม เม็ดบักถั่วสีเสื้อเนาะ อันนี้บักถั่วสีเสื้อนุ่มครับ จากนั้นก็จัดการกับผักละต่อครับ ผักละหรือว่าชะอมเนาะ ภาษากลางเนาะ ใบชะพลูนะครับ ผักแคเนาะ ฉีกเหี่ยสักน้อยก็ได้ครับ หรือว่าจะใส่เป็นใบๆไปเลยก็ได้นะฮะ บวบครับ เดี๋ยวผ่าเหี่ยหน่อยเนาะ แล้วก็ดอกนางลาวครับ พกเป็นก้อมเป็นแก้มสักน้อยก็ได้ครับนี่ ผักที่เราเตรียมก็เสร็จเรียบร้อยพอดีครับ บวบ เม็ดบะทั่วบะทั่วนะครับ เห็ดลมก็ใส่ไปตอนนี้เลยครับ แกงให้ผักสุกเนี่ย สุกดีก่อนเนาะ อันนี้ขาดไปได้เลยครับ ปลาดุกปิ้ง ใส่ปลาดุกปิ้งตึงหอมตึงหนัวนะครับนี่ ใส่ไปเลยหนึ่งตัว เอาละเนอะ แกงผักแกงไม้บ่ต้องแกงเหมือนครับ ใส่ปลาดุกไปสักกำ หมอกน้ำหอมเอาไว้นะ ไปตีแล้วครับนี่ ผักแคเนาะ ใบชะพลูนะฮะ แล้วก็ผักละครับผม ใส่ไปเลย ปิดท้ายเนาะ ใส่ผักแคใส่ผักละไปละ อื้อหือ หอมขนาดครับ พี่น้องอ่ะ อืม บ่ไหวแล้วครับพี่น้องอ่ะ ไป ตักไปจิ้มกันเถอะ โอ้โห หอมคือ มาครับ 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 พี่น้องอามาจิ้ม แกงเห็ดลมสูตรอย่างมากินแลงกับผมครับ อืม <laughs> กับผักหนามปูญ่าด้วยครับ มา จำเนื้อไปแล้วครับ อืม หอมผักละ อื้อหือ เหมาะครับพี่น้องอ่ะ หวานจวกน้ำแกง แกงใส่ปลานี่มันไล่ครับ หวาน หวานหอม เหมาะ ว้าว กินตอนฮ้อนๆเนาะ ควันออกเยอะนะฮะ น้ำพุญญาฮะ หอมเหมาะ เน็ตแต่ๆครับ เมนูนี่ลองเอาไปเนี่ยเอาไปทำเอาไปทานกันได้เนอะ ใส่ปลาดุกจีปลาดุกปิ้งเนาะ หอมหวานขนาดครับพี่น้องเฮ้ย ว้าว